เอาละครับ เรากลับมาอยู่กับ ไอ ดี ของ Wales Account นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้ยืม ไอ ดี มาทดสอบนะครับ อันนี้เราจะมีตัว สาม ดาวล่าสุดนะครับผม นั่นก็คือมีทาง Justice นะครับผม แล้วก็มี Strike Freedom แบบ สาม ดาวเต็มๆด้วย รวมถึงยานแม่ที่ทุกคนกำลังรอคอยกันนะครับ นั่นก็คือ Eternal นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ สาม ดาวเต็มละนะครับ แต่วันนี้เราจะลองเอามาทดสอบกันให้ดูว่าตัวนี้แรงแล้วก็เหมาะสมกับการที่เราจะอัพเต็ม สาม ดาวแล้วมันจะมันสักแค่ไหนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับ อ่า ก็ขอฝากกันด้วยนะสำหรับ Elasticshop นะครับ Elasticshop ก็รับเติมเกมทั้ง พี ซี และ Mobile ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นแพ็กเกจของทาง Elasticshop ที่จะเติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับ อ่า ก็ฝาก Elasticshop กันด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้คุณตีให้ยืม ไอ ดี มานะครับ ก็ ไอ ดี Wales ของเรานั่นเองนะ ก็อันนี้ครบ สาม ดาวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของแต่ละตัวกันนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากยาน Supporter ที่ทุกคนรอคอยกันอย่าง Eternal นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสามารถที่เรา พออัพเต็ม สาม ดาวเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าตัว Leader Skill เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เพิ่มพลังทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ One Shot Killer นะอ่ะก็ตัว One Shot Killer มีตัวไหนบ้างเราก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย Effect Target เนี่ยก็จะมีแบบ โอ้โห แน่นอนฮะ Justice Freedom แน่นอนอ่า Strike Freedom นะครับ Freedom ตัวปกปกปกติก็เป็น One Hit Killer เหมือนเหมือนกันนะครับ Aerial อะไรพวกนี้ก็เป็นยานแม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็มี Effect กับตัวสำคัญที่ได้ใช้กันณปัจจุบันอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ เอส เอส อาร์ ก็หลายตัวด้วยนะฮะ ก็อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นยานคู่บุญของอ่า Strike Freedom แล้วก็ Justice ตัวใหม่เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ให้ดูกันด้วยนะครับความสามารถพิเศษของเจ้าตัวนี้คือ เอช พี Restoration นะครับ อันนี้ก็ได้ผลที่ค่อนข้างจะดีมากด้วยนะครับก็พออัพเต็มจะเพิ่ม Attack หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ อันนี้คืออยู่อยู่ที่ level เจ็ดสิบ เนาะ ถ้าถึง หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะได้ค่าโบนัสที่มากขึ้นกว่านี้อีก แต่ว่า Leader Skill สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแบบ โอ พี มากๆอยู่แล้วด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว unit กันบ้างนะครับ ตัว unit ก็คือนี่ที่เราไล่ตามหากันนะ ผมยังได้ไม่ครบเลยนะครับสำหรับตัว เอส เอฟ นะครับผม หรือว่า Strike Freedom นั่นเอง อ่ะ นี่นะฮะ อ่าของมหาเทพนะครับผมคิระยามาโตะนะ <laughs> โอ้โห ดูทุกคน สกิล อี เอ็กซ์ Level ห้า มันจะเป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่าโอเค แล้วก็ใส่ part ของอ่าเนี่ย Limiter Off ด้วยนะครับ อันนี้คือ <laughs> อ่าทางเจ้าของ ไอ ดี เองก็ผ่านอ่าตัวที่เป็น Eternal Roads Hard เอ้ย ไม่ใช่ Expert ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ดูพลังซะก่อน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะ เดือดมากทีเดียวนะครับ ก็คิดว่าจะมีท่า อี เอ็กซ์ ที่สำคัญตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย Full Burst อ่าก็จะมีพวกเอฟเฟกต์โจมตีที่รุนแรงด้วยนะครับ นี่อันนี้นะฮะ Weapon Attribute Reduction Now ก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ก็เพิ่มความรุนแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ายิ่งอยู่ห่างจากเป้าหมายเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงมากเท่านั้น มากสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันต่อไป Dragoon นะครับผมก็ยิ่ง เอช พี เหลือเยอะนะครับ Weapon Power ก็จะเยอะขึ้นมากไปด้วยนะครับ อันต่อไป Beam Energy Rifle นะครับ อันนี้ก็เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้ของ Freedom นะ เดี๋ยวเรามาดู Justice กันบ้าง Justice ก็จะเป็นสายป้องกันนะครับ อ่ อันนี้แบบพออัพเต็มแล้วนะครับ หน้าตาก็จะมานี่อันนี้ EX อาจจะยังไม่เต็มนะครับ ฟาตัมอ่า ศูนย์ ศูนย์ EX นะครับ ตัวนี้เป็น Absolute Hit แล้วก็ทำให้ติด Attack Down สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าอัพเต็มน่าจะ Attack Down น่าจะอยู่ที่แบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยมั้งนะครับ อันนี้นะฟาตัม ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้ลด Mobility ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยก็เป็นสายแทงที่น่าสนใจนะครับนะก็มีการโจมตีระยะไกลและระยะใกล้นะสำหรับ Justice นะครับ อันนี้ก็ ดูที่ attribute ของหุ่นด้วยนะสามารถที่จะฟื้น energy ให้ตัวเองได้ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ตัวนี้แบบว่ามีนิวเคลียร์อยู่ในตัวนะฮะ increase defense สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี phase shift armor ก็ถือว่าหนามากพอสมควรทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเอา สอง ตัวนี้มา test กันนะครับ นักบินก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่ แต่เรามาดูที่ character กันนะครับสำหรับคิระยามาโตะอันนี้ <laughs> ทีเด็ดมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือณเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยจะมีทั้งเป็น Super Coordinator Increase Damage Deal Deal Level สี่ ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เป็นตัวที่เป็น Coordinator นะครับหุ่นของ Op ได้ทุกชนิดด้วยนะครับโหเดือดจัดทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มี Chance Step เพิ่มเติมด้วยนะครับ จากได้ได้อีก สอง ครั้งด้วยนะฮะ ถือว่าเด็ดมากทีเดียวอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่อัสลันซาร่ากันบ้างนะฮะเอ่อนี่อัสลันซาร่านะครับ อันนี้จะเป็นของซีรีส์ที่เป็น G Generation ปกติเลยนะฮะ อันนี้ <laughs> น่าจะอัดเต็มไม่ทันนะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเพิ่มเติมให้นะครับนะสักนิดนึงนะ ชูแวบเดี๋ยวใส่ไปสัก แปดสิบ ก่อนก็แล้วกันนะครับ เนี่ยอัสลันก็จะเป็น coordinator เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัว support ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test กันดูเต็มๆนะฮะสำหรับ สาม ตัวนี้ว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคงไม่มีที่ไหนที่จะเหมาะกับการ test ครั้งนี้ไปมากกว่า ตัว Eternal Rose นะ <laughs> เดี๋ยวเราเอา Eternal Rose อ่าเริ่มต้นมาเป็น Eternal Rose Heart เลยก็แล้วกันนะครับนี่สำหรับซีซีรีส์นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง สาม unit นี้พร้อมๆกันนะฮะ ก็สำหรับ สาม unit นี้นะเราก็เดี๋ยวเรามาลองดูค่าโบนัสที่ได้มาจากตัวยานแม่นะครับ ก็จะมี Leader Skill ที่เพิ่มขึ้นมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดู status ของ Justice ดูก่อนนะครับ ก็สำหรับ status ของ Justice เองนะครับ ก็ค่า เอช พี Attack Defense ก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ โอ้โห สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้คือเราจะเห็นเลขบวกนะครับ บวก เอช พี ไปที่ ห้าหมื่น กว่า ถือว่ามากพอสมควรทีเดียว โอ้โห แล้ว Attack Defense นี่ก็ถือว่าระดับโหแบบ ชั้นนำเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ เอส เอฟ กันบ้างหรือ Strike Freedom นะครับ อันนี้ก็จะบวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเพิ่มขึ้นมา สี่หมื่น กว่า แต่ Attack นี่ สองหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าเยอะอยู่มากพอสมควรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาลงไป test กันว่าการทำ damage ในแต่ละท่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละนี่เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก เอาจากอ่า Justice ก่อนก็แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลองแบบที่เอ่อทำ tension เต็มนะครับ เราจะดูว่ามันได้ขนาดไหนกันนะฮะ อ่า อันนี้เป็นท่าป้อมปราการนะครับ EX นะ นี่นะฮะ ชูแวบเนี่ยทำ damage แบบเต็มๆนะครับ อันนี้จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ ก็จะโอ้โหเยอะมากพอสมควรนะ เราไปต่อเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับของอัสลันเองนี่มันจะสามารถที่จะต่อ turn ได้จะได้ chance step บวกบวกแค่บวกบวกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง อันนี้ท่าที่สองนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้กันบ้างนะครับสำหรับเอ่อ Strike Freedom นะครับ Strike Freedom เนี่ยจะค่อนข้างเดือดจัดอยู่พอสมควร อันนี้จะมีท่าเพิ่ม Attack Burst Level ห้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าจะแรงสักแค่ไหนนะครับ อันนี้นะ นี่ฮะ ก็ปึ๊บแน่ตรึบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นท่า อี เอ็กซ์ นะครับ มีระบบ Dragoon System นะฮะ เดี๋ยวเราลองแบบ Tension เต็มนะครับ ว่าจะรุนแรงสักแค่ไหนนะ นี่ฮะ โอ้โห สวยงามตะการตานะฮะ <laughs> แม้แต่เตะก็ยังเตะด้วยอะไปนะฮะ นี่ Dragoon มันใช้เป็นอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ย แหมอันนี้เป็นแบบว่ายังไม่ได้เป็นเอ่อ damage เต็มๆก็อยู่ที่ <laughs> สามหมื่นเอ่อสามแสนสองหมื่นนะครับ ถือว่ามากพอดีทีเดียว <laughs> มากดีทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองแบบไรเฟิลไรเฟิลกันบ้างนะครับ ไปปึ้ง โอ้โหแสนเจ็ดนะฮะ แรงอะไรขนาดนั้น โอเค Tension Max แล้ว เราลองแบบนี้กันดูนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีเดียวตายเลยเห็นไหมทุกคน แรงจัดชัดจริงนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ อันนี้ก็คือ อ่า พลังที่แข็งแกร่งนะของสอง unit นี้นะฮะ ก็บอกได้เลยว่าเอ่อใครมีสอง unit นี้ระดับแบบสามดาวเนี่ย ก็ลองลองเลือกกันดูนะครับ ว่าแบบเอ้ยจะเป็น Justice หรือ Freedom Justice นี่จะค่อนข้างหนามากอยู่พอพอพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปลงในระดับที่เป็นเอ่อ Expert กันดูบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็จะจบรีวิวอันนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัว นี่เลยแล้วกันนะครับผมอ่าก็จะเป็นของ C Series ในระดับ Expert นะครับ เดี๋ยวลองลองเอา สาม ตัวหลักนี้เป็นตัวลุยดูก่อนนะครับ ว่าแบบเอ้ยถ้ายิงลูกกระจอกแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ อันนี้เป็นข้อมูลที่เอาไว้เพื่อนๆช่วยในการตัดตัดสินใจในการทำสามดาวก็แล้วกันนะครับ ว่า เอส เอฟ อ่าอ่า Strike Freedom กับ Justice ถ้าแบบว่าอัดเร็วๆอ่าอัดแบบเต็มๆอย่างเงี้ยมาพร้อมกับยานแม่แล้วพลังมันเยอะแค่ไหนนะครับอ่าก็อันนี้ Strike Freedom นะครับ เราลอง boost damage เต็มไปเลย แล้วก็เนี่ยถ้าเป็น สาม ดาวนะทุกคนมันจะ มันจะคิวได้เลยนะ <laughs> อันนี้เป็นระดับนี้นะฮะ อันนี้คือแบบเป็นระดับเอ่อ Eternal Road Expert นะครับ ยากสุดนะ อันนี้ก็จะแบบเข้าไปรวดเดียวได้เลยนะครับอ่าพังไปเลยทีเดียว พังไปหนึ่งนะฮะ อันที่สองนะครับ ยิงตัวที่สอง โอ้โห มันจะเดือดอะไรเบอร์เดียวเบอร์นี้เนี่ย ปึ๊บ อืม แต่ Strike Freedom นี่น่าจะไม่มีท่า map ใช่ไหม นี่นะฮะ ก็ ไหนเราลอง <laughs> อันนี้แบบว่าเต็ม max แล้วนะ ไหนเราลองอัดนี่ โอ้โห ตายเลยทุกคน ครั้งเดียวนะฮะ และนี่คือ พลังของ Strike Freedom ที่เป็น สาม ดาวเต็มนะครับแสนเจ็ดอ๋อเกือบตายเกือบตายนะครับอันนี้แบบว่าฝั่งศัตรูก็เข้าโหมด Defense ไปนะครับอ่าของ Justice เองก็สามารถเก็บพวกตัวลูกกระจอกได้เกือบตายนะครับอ่าก็คิดว่าเอ่อเนี่ยแหละครับก็อันนี้คือพลังเต็มๆนะของอ่าเจ้าตัวเนี่ยเราก็สามารถกันได้ สอง ครั้งด้วยนะครับสำหรับเอ่อเจ้าตัว Justice นะครับก็คิดว่าเอ่อรีวิวนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ test ดูว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าพลังของทีมนี้มันเต็มๆเนี่ยมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับสำหรับ unit ใหม่นะก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับฝาก Elastic Shop ของเราด้วยนะครับขอบคุณคุณตีครั้งหนึ่งที่ให้ยืม ไอ ดี มา test นะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย